สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพที่กำลังติดตามทาง YouTube Channel สุรินทร์ผสมกล้า วันนี้แอดมินมาพบกับ ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนะครับจากน้ำฝนตกสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมขึ้นนะครับ น้ำท่วมนี้ก็ไม่มีท่าทีว่าจะลดวันนี้มาพบกับคุณลุงชื่ออะไรครับลุง
ดำเนินไก่แก้ว
ร้อยตรีดำเนินกายแก้วนะครับท่านก็หลังจากที่ท่านลาออกจากราชการมาท่านก็มาอยู่ตามประสาแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนี่ไร่นาของท่านท่วมเสียหายทั้งน้ำทั้งมะพร้าวน้ำหอม สวนกล้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านของท่านนะครับ น้ำนี่น้ำไหลผ่านนะครับ ก็เหลือประมาณอีก50เซนติเมตรนะครับ50เซนติเมตรก็จะท่วมพื้นบ้านของท่านส่วนห้องน้ำห้องครัวก็ท่วมเรียบร้อยแล้ว นะให้ท่านได้เห็นภาพนั่นคือห้องน้ำนะครับท่วมแล้วคุณลุงเชิญทางนี้ครับคุณลุง
ท่วมหมดแล้วคอกวัวคอกควายท่วมหมดแล้ว
อันนี้คอกวัวนะครับคอกวัวคอกควายก็ท่วมหมดแล้วนะครับต้องย้ายโคกระบือออกนะครับ
ตอนนี้เราเอาไอ้ปูบนถนน ครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นบ้านของพี่กบเนาะ
อันเนี้ย
พี่กบข้าราชการอดีตราชการกระทรวงเกษตรไม่อยู่หรอครับ
ไม่อยู่
ไม่อยู่นะอันนี้น้ำไหลมานะครับ แล้วก็ทราบข่าวมาว่าวันนี้มีน้ำหนุนมาจาก ทางพิมายทางโคราชนะครับก็คือแม่น้ำมูลนะครับ ตอนนี้น้ำไหลเข้าหมู่บ้านนะครับนี่น้ำไหลเข้าหมู่บ้านนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะลดนะฮะ ท่านก็คงจะเห็นนะครับเห็นน้ำไหลเข้าบ้านเลขที่อะไรนะคุณลุง
358
358หมู่ที่ 3บ้านตะเคียนตำบลคอโคอำเภอเมืองสุรินทร์เนาะ
ที่3 อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ท่านกำนันผายเชิดสุขได้มาสัมภาษณ์หรือยัง
ยัง
อ๋อท่านกำนันยังไม่มานะ อันนี้ก็เป็นสภาพที่ท่านอยู่นะครับ ขนาดย้ายฟางเพื่อมาจะตุนไว้ให้โคกระบือแล้วนะครับก็ยัง น้ำยังท่วมนะฮะ ทางนู้นก็เป็นไร่นานะครับก่อนที่จะเข้าสู่หมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็เริ่มท่วมมิดแล้วนะครับต้นข้าวนะครับ ลุงเชิญเดี๋ยวจะถามอะไรนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้จะลดไหม
คงไม่ลดง่ายครับเพราะอะไรมันหมดแล้ว
หมดแล้วนะ
ครับมัน
ที่น้ำมันลงช้าเพราะอะไรเพราะ
ผมคิดว่าแต่ละเขื่อน
สภาพทางธรรมชาติห้วยตื้นเขินหรือว่ามีคนปิดกั้นทางน้ำ
คือมันเกี่ยวข้องไปหมดคืออีกอย่างหนึ่งโกเขื่อนแตกเขาก็เปิดเพื่อระบายน้ำ
เขื่อนแตกทางห้วยเสนงนี่เปิดระบายมาไม่หยุดเนาะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ได้ยินมาว่านะครับทางพิมาย ทางลำตะคองก็เริ่มระบายน้ำอย่างหนักเลยครับ
อ๋อมันกันแล้วเนี่ย
ขออะไรจากทางภาคราชการให้ช่วยเหลือไหมครับ
ก็อยู่การพิจารณาของผู้นำหมู่บ้าน
อยู่ที่การพิจารณาของผู้นำหมู่บ้าน ว่าจะตัดสินอย่างไร
ใช่
นะครับ นะทางรถทางหลวงแผ่นดินหมายเลข226นี่ ไปไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ท่วมหมด
ท่วมหมดเลย
ครับท่วมหมด
ไอ้กลิ่นน้ำคาวมากคุณลุงแสดงว่ามันท่วมหลายวันแล้ว
หลายวันแล้ว
ตั้งแต่ก่อนวันศาสตร์เนาะก่อนโดนตา
ครับ ตา
ตอนก่อนโดนตานี้ใต้ถุนบ้านของคุณลุงนี่ท่วมหรือยัง
ยัง
มันน้ำมาขนาดไหน
น้ำมาก็แต่ยังผมมองเห็นต้นข้าวแต่นี้มันมิดแล้ว
มิดแล้วนะต้นข้าวเป็ดไก่ไปไหนหมดปกติมาแล้วจะเห็นเป็ดไก่
ครับ เป็ดไก่มันอยู่ที่สูงหมดแล้ว
อ๋อมันก็มีสัญชาตญาณของมันเนาะ
ครับ
นี่คือภาพนำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะครับในเขตอำเภอเมืองสุรินทร์ โดยเฉพาะหมู่บ้านที่อยู่เป็นแอ่งกระทะ นั่นก็คือหมู่ที่3หมู่ที่4นะครับหมู่ที่10หมู่ที่6นะครับ หมู่ที่2หมู่ที่1นะฮะตำบลคอโคอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ นะฮะตรงนี้จะเป็นแอ่งกระทะ นะครับ ที่ท่วมครั้งหนักสุดก็ปี 2556 เนาะ แต่ว่าน้ำระบายได้เร็ว
54เนี่ย
54 2554 2556 ประมาณนี้นะครับ และน้ำก็ระบายได้เร็ว
ได้เร็ว
ช่วงนี้ คนเขามาออกมาอยู่ตามทุ่งนาเขาก็ถมที่ บางครั้งก็ไปทับ รางระบายน้ำเนาะ
ใช่
ทับห้วยหนองคลองบึง ก็ทำให้น้ำมันไหลสะดุดนะครับแล้วตรงคอสะพานตรงนี้นะฝากให้กรมชลประทานดูแลด้วย นะสะพานห้วยตะดาตรงนี้เนาะ
ครับครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็มาลอกออกให้มันลึกเลย
ทำลึกแล้วได้ระบายไวๆ
มันจะได้ระบายเร็วๆ
ครับ
แล้วบ้านอยู่ตรงนั้นอีก
นั่นแหละ
ไปปลูกไอ้มันเป็นที่ริมน้ำน่ะ มันไม่เข้าใจว่ามันออกโฉนดไม่ได้ก็ยังไปทำนี่เป็นปัญหาเดือดร้อนนะครับคุณลุงฝากอะไรถึงเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องไหมครับ
ขอฝากให้ช่วยดูแลแล้วก็ทางระบายน้ำ และดูความสะดวกของหมู่บ้าน
แก้ปัญหาให้ยั่งยืนเลย
ใช่แก้ปัญหาให้ยั่งยืนเลย
เรามาเร่งทำรางระบายน้ำให้ดี
ครับ
ตรงไหนที่ตื้นเขินก็ลอกให้มันลึก
ครับครับหลอกให้มันลึกไปเลย
ครับ
มันจะได้ต่อไปน้ำจะได้ระบายทัน
อย่างห้วยเสนงนี่ก็ต้องลอกเอาดินไปทำเป็นภูเขาเลยเนาะ
ใช่ใช่
ลอกให้มันลึกเลยไม่ใช่คุณลอกเสร็จคุณเอาดินมาถมเราะๆนั้นน่ะ
ใช่ ใช่
มันจะช่วยประโยชน์อะไรก็ฝากไปถึงท่านที่จะเป็นสสก็ดีนะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นนายอำเภอก็ดีที่ดูแลในเขตนี้ต้องให้คิดถึงภาพความจริงในอนาคต สำหรับวันนี้ขอกราบขอบคุณนะครับท่านร้อยตรีดำเนินกายแก้วนะครับข้าราชการเกษียณที่ให้ข้อมูลกับแอดมินสุรินทร์ผสมกล้า รักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีคัรับ
คร บครับครับ